ปรุง
อ่านะครับ
ปรับปรุงพัฒนาพัฒนารอบรอบวัด
อ่าใช่ครับใช่ครับที่จะเห็นว่านั่นละมีดนั่นดาบนั่น ยกไว้ไหม
ใช่ไหม
สมหวังถูกประการนะครับ
ชื่อดีนะคนคนก็เลยมากันเยอะ
อ่าอ่า นะครับตอนนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับนะก็มากราบไหว้บูชากัน ตามสมควรนะ
โอ้พี่
ซึ่งนั้นนะ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างให้ก่อนนี่มันทางไทยทางขวาระวังระวัง
เนี่ยครับ เดี๋ยว ไม่เออนะเอาไม่ตรงนั้นฉังแล้วเราก็ปล่อยให้คนก็ทำบุญ
นี่นี่อ่างเลยเบียร์
เอ่อให้คนก็ทำบุญทำไรกันไปนะครับนะ
นี่ผมไม่ได้มาสักพักนึงแล้วเลย
เราก็เดินมาเที่ยวกันนะครับ
นี่นี่
ก็จะมีเด็กๆนะครับนะ
นี่อ่างปลาได้เบียร์
น้องๆนะครับหนูๆนะครับนะ เราก็จะมาเลกันว่าตรงนี้คืออะไรนะครับนี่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 นะครับนะ
โอ้ปลาครับ
นี่ปลาคราฟนะครับนะปลาคราฟเดี๋ยวเราก็ท่ายใต้น้ำไม่เลกันแล้วเออนะเออนะบ่าวเจ็ดนะครับ
เราไม่สนใจนะไปข้าง
ได้ได้พับได้พับใต้น้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูตรงนี้
นี่ตรงนี้ก็คือทำไอ้
นี่ เอ่อ
ไอ้ประดับตกแต่งสวยงามนะครับ
เอาทำทำบุญนะโน่นโน่นโน่นเขาติดไปยี่สิบเลยแต่บ่าวเจ็ดจะเอาสักใบก็ได้นะ นะครับ
นี่ให้อ่านปลา
นี่ตรงนี้นะครับเรามาแล้วนะ นี่ด่านมั่นนะครับเนื้อน้องกำลังให้อาหารปลากันนะครับนี่เรามาดูเอาได้ทำเลยลูกทำเลยนะเอาใส่เข้าไปไม่ใช่มันนานลูก เอาจุ่มเลยลูกจุ่มไปเลย จุ่มไปลงไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้จุ่มเลยลูกจุ่มเลยเอาจุ่มไป เอาจุ่มไปลูกเอาจุ่มลงนี้เอาเอาน้องทำน้องทำ เอาน้องทำเลยลูกทำเลยจุ่มไปไม่ใช่ลูกจุ่มไปแบบนี้เออถือไปจับไปตาจับไป เออกลัวลูกเออ เออเออเออนะผีไม่ผีไม่กลัวเหรอไอ้ยาเอาเอาเอาผีทำผีทำผีทำเลย นะเอาทำเลยลูกเออทำไปทำไปทำไปอ่าทำมาเลยลูกทำนะนั่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่ดูเลย
อืมเอามาแล้วดูดูกินกันเยอะแล้วนะกินกันเยอะแล้วอ่านมันเออมันด้วยมาบ่าเจ็บ
โอ้
โตใจโตใจเอ้าเอ้า
เพลิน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 
หมดเดี๋ยว
อย่าว่าอย่าว่าแต่เด็กผมก็ยังเพลิน
เออเดี๋ยว เออนี่นี่นี่เราจับไปเราจับจับไม่จับดีๆ
แต่แต่ผมซื้อให้
จับเก่งเก่งลูกจับเก่งเก่ง เออนั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเออนะนี่เราก็มา อ่ะบ่าวเจ็ดกับเพื่อนบ้าง
ครับ
กับเพื่อนบ้างบ่าวเจ็ด
โอ้ติดใจปลาคราฟครับ
เอ อ
กำลังจะสร้างพอดีที่บ้าน
นะ เออเลยเออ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 นี่นี่นี่กินกันเดี๋ยวเราใต้ใต้ใต้น้ำนะ
ครับผม ครับผม
เออลาครับผาใต้น้ำนะ เอาผาใต้น้ำนะ
ได้ได้ได้
เออเออครับผมกับเพื่อนบ้างครับมาเลยปลาคราฟกันที่วัดสมหวังนะครับนะ